อ๋อพี่วิ่งบนถนนเหรอ ไปด้วยกันนี่แหละเดี๋ยวลงไปหา โดนพี่ปะ มันอยู่ทางป่าหรืออยู่ฝั่งไหน บุดวิ่งลงมาตรง ข้างล่างอะ เห็นมันอยู่ปะพี่ มันน่าจะปืนทีละนัด โอ้โหผมตอนนี้อยู่ตรงไหนกันไม่รู้อะ เราไปต้องหาพี่ก่อน อยู่ข้างถนนเลยใช่ไหม พี่นัทเห็นเห็นเห็นพี่แกปะ คือพี่อยู่บนถนนเลยใช่ไหม อ่าโอเคโอเค มันยิงอยู่จากป่าใหญ่หรือว่าระหว่างตรงกลางป่าใหญ่กับทางรถไฟ ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง มายังยังยังอันนั้นมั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 น เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วแม่งติดต้นไม้เมื่อกี้โอเคแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันนิ่งก่อนเดี๋ยวรอมันนิ่งก่อนแป๊บนึง แป๊บแป๊บนึงนะพี่นัทรอรอมันนิ่งก่อน ไม่เด็กไม่เด็กมีปืนใหญ่อยู่ ไปไปไปชาร์จเลยเข้าชาร์จเลย ซ้ำเลย ตายตายตายชื่ออะไรวะ C K